อัปเดต Grow Garden Event Fairy Part สอง เรามาดูกันว่าในอัปเดตนี้จะมีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้าง ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ไลด้วย ร้าน bubbleshop รับกด game pass map The Strongest เป็นเก้ามาพร้อมกับ game pass Final Spark และ The Fallen บริการง่ายๆแค่ใส่ ไอ ดี Roblox map growagarden ก็มี ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือ ไอ ดี ไก่พร้อมใช้งานรับประกันจากร้านบริการครบจบเรื่อง Roblox ต้อง bubbleshop เท่านั้น มาผมก็เจอกันอีกแล้วสำหรับคลิปวิดีโออัปเดต Grow Garden ประจำวันเสาร์นะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวพี่ประกาศรางวัลของคลิปวิดีโอนี้ก่อนนะครับผม และนี่คือโฉมหน้าผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลสัตว์เลี้ยง cockatiel หนึ่งตัวไปนะครับผม และเช่นเคยครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็มีกิจกรรมเหมือนเดิมนะ ถ้าน้องๆช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์นะผม พี่ก็จะสุ่มแจกสัตว์เลี้ยง cockatiel หนึ่งตัวนั่นเอง อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งพัน ไลค์แล้วก็คอมเมนต์ ไอ ดี กันเข้ามานะผมสุดหล่อสุดเท่สุดเกย์ของอ้าย มาผมเริ่มกันที่อัปเดตแรกเลย นั่นก็คือ Pet Shop นะผม เพิ่มในส่วนของร้านค้า tier สองเข้ามานะผม ก็จะมีไอเทม สาม อย่างนี้นะผมที่เข้ามาใน shop tier สองนั่นเองครับผม อันแรกจะเป็นไอเทมรีชื่อของสัตว์เลี้ยงครับผม ส่วนอันที่ สอง ก็จะเป็นไอเทมจูงสัตว์เลี้ยงนั่นเอง และอันที่ สาม ก็จะเป็น Rainbow Lollipop ครับผม เดี๋ยวพี่จะใช้ให้ดูนะผมไอเทมที่ซื้อใน shop นี้นะ ส่วนไอเทม Lollipop Rainbow เนี่ยถ้าเราใช้กับสัตว์เลี้ยงครับผมมันก็จะเพิ่มเลเวลให้กับสัตว์เลี้ยง ยี่สิบห้า เลเวลนั่นเองก็ถือว่าโหดใช้ได้แต่ว่าอาจจะขายยากหน่อยนะครับผม ส่วนวิธีการปลดล็อกร้านค้า tier สองก็เหมือนเดิมครับผม เราก็ต้องหาอาหารเพื่อมามอบให้กับ เอ็น พี ซี ตัวนี้เพื่อปลดล็อก friendship นั่นเองครับผม ก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะปลดล็อกไอเทมซื้อขายทั้งหมดนะครับผม ก็จะมี cooldown ในการให้อาหารเหมือนเดิม ซึ่งอันนี้เป็นเซิร์ฟ test นะครับผม อาจจะไม่ตรงกับที่อัปเดตในเซิร์ฟหลัก และนี่ก็คือไอเทมที่เอาไว้จูงสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองครับผม Pet Lead เดี๋ยวพี่จะมาลองใช้ให้ดูนะว่ามันจะจูงยังไงนะผมอ่ะลองกับเจ้าตัวนี้เลยนะผมดีโลกดป้าบก็ให้อ่าเห็นไหมหลังจากที่เรากดใช้กับเจ้าดีโลไปไอ้เจ้านี่ก็จะเดินตามเราเป็นเวลา สิบ วินาทีนะผมอ่าถามว่าดีไหมก็ไม่เท่าไหร่นะผม แต่ถ้ามัน combo กับแมวมูลล่ะอ่าอ่าอันนี้น่าคิดอันนี้น่าคิดนะครับผม อันนี้คือพี่ยังไม่ได้ทดลองนะครับผมอ่ะก็ไปทดลองกันดูนะครับผม เดินตามแค่ สิบ วินะผมก็ต้องกะเวลากันดีๆนะ ถ้าเอาไปใช้กับแมวมูลนะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ Pet Relo Name นะครับผม ไอเทมนี้ก็จะเป็นการรีชื่อของสัตว์เลี้ยงนะครับผม ถ้าเราไม่ถูกใจชื่อของสัตว์เลี้ยงตัวไหนแล้วเราก็ไปรีใหม่ได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพี่จะทำให้ดู ลองรีเป็นเจ้าดีโลตัวนี้ดูนะครับผม ชื่อเป็นมอสซี่นะ อ่ากดเข้าไปครับผมหูยเปลี่ยนเป็น จี โอ แล้วเห็นไหม <laughs> เปลี่ยนเป็นชื่อใหม่แล้วอ่าโอเคเดี๋ยวลองอีกทีป้าว่าผมไม่ชอบชื่อ จี โอ ว่ะแซมสเตอร์อะไรเนี่ยชื่อแซมสเตอร์ว่ะดีโลพี่ชื่อแซมสเตอร์ อย่างชอบชื่อเลยอะไรวะเนี่ย เพิ่มในส่วนของโต๊ะ craft มาใหม่ สอง อันนะผม เป็นโต๊ะ craft สำหรับกิจกรรมนะ อันแรกจะเป็นในส่วนของโต๊ะ craft กาชานะครับผม ก็จะเป็นไข่เป็น seed pack แล้วก็เป็นกล่องเปิดนะ รวมถึงกล่องของแต่งด้วยนะครับผม และนี่คือไอเทมที่อยู่ในกล่องเปิดใหม่นะครับผม อ่า ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่แล้วก็ seed pack ใหม่นะผม ตัวที่หายากที่สุดนั่นก็คือฟีนิกซ์นั่นเอง อ่า ก็ไป craft กันได้นะผม ที่แน่ๆก็คือต้อง craft กล่องกาชาแน่นอนเลย ก็มีประมาณเท่านี้นะผมสำหรับโต๊ะ craft แรกนะของกิจกรรม เดี๋ยวพี่ลอง craft ให้ดูนะครับผมนี่ใส่เข้าไปเลยครับผม Sunbulb seed pack แล้วก็ไข่ใหม่ อ่า ใส่เข้าไป สาม อย่าง ส่วนโต๊ะ craft ที่สองครับผมก็จะเป็นโต๊ะ craft ที่เป็นเกียร์ที่ใช้สำหรับอีเวนต์นี้นะครับผมอันที่สำคัญที่สุดเลยที่เราต้อง craft อันแรกนั่นก็คือเจ้าตะข่ายนะครับผมเดี๋ยวพี่จะลอง craft แล้วก็เอาไปใช้ให้ดูว่ามันสำคัญยังไงนะครับผมเพราะฉะนั้นพี่จะ craft ก่อนเลยนะครับผมส่วนไอเทมที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายอีกทีว่ามันทำอะไรได้บ้างนะอ่าอันนี้ก็ craft ไปเลยครับผมอันนี้คือเป็นเวลาที่อยู่ในเซิร์ฟ test นะมันจะไม่เหมือนเวลาในเซิร์ฟจริงนะครับผม ส่วนตรงข้ามก็จะเป็นในส่วนของ เอ็น พี ซี ใหม่นะครับผมอ่าก็จะเป็น Fairy ใหม่นั่นเอง ในส่วนของ เอ็น พี ซี Fairy ตรงนี้นะผมก็จะไม่มีอะไรมาก เขาก็จะมาอธิบายว่าในอีเวนต์นี้มีอะไรบ้างนะครับผม ซึ่งมีด้วยกันหลักๆ สอง อย่าง อย่างแรกนะครับผมนั่นก็คือ Fairy Ring หรือว่าวงแหวนนางฟ้านะครับผม ซึ่งจะเป็นประตูทางเข้าผ่านเข้าไปใน Fairy World หรือว่าโลกของนางฟ้านั่นเอง อันนี้คืออย่างที่หนึ่งนะครับผมส่วนอย่างที่ สอง ก็คือการปลดล็อกร้านค้าที่อยู่ใน Fairy World นะครับผม เดี๋ยวพี่จะพาไปทำครับผมว่ามันทำยังไงนะ อย่าลืม craft ตะข่ายก่อนนะครับผมที่อยู่ในโต๊ะ craft เมื่อกี้นะ craft ไว้เยอะๆเลยนะผมเพราะว่ามันได้ใช้เยอะ และก็ Fairy Ring เนี่ยจะ spawn ทุกๆ สามสิบ นาทีนะครับผม เอาง่ายๆก็คือ สามสิบ นาที spawn ครั้งหนึ่งนะครับผม ซึ่งจะสุ่มเกิดภายใน map นะ และต้นไม้ต้นนั้นแหละครับผม นั่นก็คือ Fairy World นะผม เราจะต้องไปที่ตรงนั้นนะมาผมตอนนี้ก็คือ Fairy Ring เกิดแล้ว เราสามารถอยู่ในโลกของ Fairy เนี่ยได้แค่ สิบ นาทีเท่านั้นนะผม มาผมตอนนี้เราก็อยู่ใน Fairy World แล้วอ่าตรงมาที่ เอ็น พี ซี ตรงกลาง map เลยครับผมนี่ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆตรงกลาง นี่ครับผม ก็จะมีร้านค้าให้เราได้เลือกซื้อไอเทมด้วยนะ ซึ่งเราจะต้องใช้ Fairy Point นะครับผมในการซื้อนะ อันนี้คือพี่ปลดล็อกร้านค้าไว้แล้วนะครับผม แต่ถ้าใครยังไม่สามารถปลดล็อกร้านค้าได้นะผม เดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีการปลดล็อกร้านค้านะ ขั้นตอนแรกนะผมเราก็มาที่ เอ็น พี ซี ตรงกลางนี่แหละ แล้วก็หา Fairy Jar นะครับผมเพื่อมามอบให้กับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นั่นเอง โดยเราจะต้องถือ Fairy Jar แล้วก็แล้วก็เลือกอันที่สี่นะผมเพื่อ Submit Fairy Jar ให้เขาไป หนึ่ง อันก็จะได้มา หนึ่ง แต้มนะผม มันจะมีหลอดแต้มอยู่ข้างบนหัว หนึ่งร้อย แต้มเห็นไหม เราสามารถใส่ทั้งหมดได้โดยการเลือกอันที่ ห้า นะ ถ้าใครไม่อยากใส่ทีละอันนะครับผมอ่าก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะปลดล็อกไอเทมที่เราต้องการซื้อนะครับผม อันนี้คือพี่เหลือหนึ่งอย่างที่ยังซื้อไม่ได้นะครับผม นั่นก็คือ Luminous Spike นะอ่าเป็นสัตว์เลี้ยงที่ทำสถานะ Luminous นั่นเอง ซึ่งเราจะต้องใช้ สามพัน แต้มนะครับผมที่จะปลดล็อกการซื้อ Luminous Spike นะ ส่วนวิธีการหา Fairy Jar นะครับผม เราจะต้องเอา Fairy Net เนี่ยไปจับนั่นเองครับผม อันนี้คือเรา craft มาจากข้างบนแล้วนะผมนี่บอกแล้วว่ามันจำเป็น ส่วนวิธีจับก็คือเราจะต้องเดินไปใกล้ Fairy นะครับผม แล้วก็ทำการคลิกใส่ อ่า แบบนี้เลย เห็นไหม ง่ายๆครับผม คลิกปั๊บ อ่าเห็นไหมถือตะข่ายแล้ววิ่งใส่เลย แค่นี้เราก็ได้ Fairy Jar มาแล้วครับผม ใน Fairy World เนี่ยก็ยังมี เอ็น พี ซี ที่ขายของด้วยนะครับผม มีด้วยกัน สาม อย่างครับผม นั่นก็คือ Cosmetic ร้านค้า seed แล้วก็ร้านค้าเพชรนั่นเอง ก็อยู่ตามมุมของ map เลยนะครับผม แล้วก็เดินวนดูนะครับผม ก็ประมาณเท่านี้สำหรับร้านค้าที่อยู่ใน Fairy World นะครับผม ส่วนการปลดล็อกไอเทมที่อยู่ใน shop ก็เหมือนเดิมนะครับผม ก็จับ Fairy Jar ไปให้ เอ็น พี ซี ที่อยู่ตรงกลางได้เลยนะครับผม ก็ submit ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่ามันจะปลดล็อกนะสำหรับใครที่สงสัยว่าเรา submit ไปกี่แต้มแล้วนะครับผม เราก็ไปดูที่ด้านบนได้นะ จะเป็น เอ็น พี ซี ใหม่ที่อยู่ตรงกลาง map นั่นเองครับผม มันจะมีป้ายบอกว่าเรา submit ไปกี่แต้มแล้วนั่นเอง ก็ไปดูตรงนั้นได้นะ และใน Fairy World เนี่ยก็ยังมีอีเวนต์ให้เราได้เล่นด้วยนะครับผม นั่นก็คืออีเวนต์เก็บลูกไฟสีชมพูนั่นเอง ซึ่งเราจะต้อง obby หรือว่า parkour ขึ้นไปนะผม เพื่อทำการเก็บลูกไฟสีชมพูนี้ หลังจากที่เราเก็บแล้วเราก็จะได้ไอเทมนะครับผม เขาก็จะสุ่มมาให้ว่าเราจะได้อะไรนะ อ่า ที่โชคดีที่สุดเลยก็คือได้กล่องกาชาหรือว่าได้ไข่นั่นเอง อันนี้คือสุดๆแล้วนะครับผม ก็ลองไปเล่น obby ดูนะครับผม ใครที่ obby เก่งๆก็น่าจะเล่นง่ายนะผมสำหรับอีเวนต์นี้ และสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในอัปเดตนี้นั่นก็คือ Mini Achievement นะครับผม เดี๋ยวพี่จะมาบอกว่าแต่ละ quest ทำอะไรบ้างนะ อันนี้คือพี่ทำไปแล้วบ้างนะครับผม ยังไม่หมดนะ อ่าทำไปแล้ว สิบสาม quest นะครับผม จากทั้งหมด สิบหก quest นะ ส่วนของรางวัลก็จะมีกล่องสุ่มกาชานะครับผม รั้วใหม่เพชรชาดรูมินัส แล้วก็น้ำพุนะครับผม อันนี้เป็นของแต่ง ทีนี้พี่จะมาบอกว่าแต่ละ quest ทำอะไรบ้างนะครับผม เริ่มจาก quest แรกครับ เราจะต้องเก็บพืชที่ติดสถานะ Glimmering เนี่ยสิบครั้งนะครับผม อันที่สองก็เก็บพืชที่ติดสถานะ Glimmering ห้าสิบ ครั้ง ส่วนอันที่สามก็เก็บพืชที่ติดสถานะ Glimmering เนี่ยหนึ่งร้อย ครั้งครับผม ส่วน quest ที่สี่ก็จะเป็น craft สเปรย์ Glimmering สิบ ครั้ง ส่วน quest ที่ห้าก็คือ craft Fairy Net นะครับผม สิบห้า ครั้ง และอันที่หกเนี่ยก็คือ craft Fairy Summoner นะครับผม หนึ่ง ครั้ง อันที่ เจ็ด ก็คือเปิดไข่ enchant ห้า ครั้ง อันที่ แปด เปิดไข่ enchant สิบห้า ครั้ง และอันที่ เก้า เปิดไข่ enchant สามสิบ ครั้งครับ และอันที่ สิบ เปิดไข่ enchant ให้ได้เจ้า Imp นะครับผม โดยมีน้ำหนัก หนึ่งจุดสอง กิโลขึ้นไปนะครับผม และอันที่ สิบเอ็ด เปิดไข่ enchant ให้ได้ pixie นะครับผม และมีน้ำหนักต่ำกว่า หนึ่ง กิโลนะ ย้ำว่าต่ำกว่านะครับ และ quest ที่ สิบสอง ก็คือได้ Ladybug นะครับผม การได้ Ladybug นี่ก็คือ trade จากเพื่อนก็ได้นะ quest ที่ สิบสาม ก็คือได้ Pixie นะผม quest ที่ สิบสี่ ก็คือได้ Imp นะครับผม quest ที่ สิบห้า ก็คือได้ Glimmering Spike นะ และ quest สุดท้ายครับผม quest ที่ สิบหก นั่นก็คือได้เจ้า Octocris นะครับผม เราจะ trade กับเพื่อนก็ได้นะ ขอ trade แล้วก็ trade กลับอะไรอย่างนี้ ก็มีประมาณเท่านี้ครับผมสำหรับ Mini Achievement ใหม่ที่มาในอัปเดตนี้นะครับผมอ่าถ้าว่างๆก็ไปทำกันได้ แต่ถ้าไม่รีบก็ทำเรื่อยๆได้เหมือนกันครับผม นอกจากเขาจะเอาออกก่อนนะนะ และนี่คือไอเทมใหม่ที่มาในโต๊ะ craft อีเวนต์ครับผม Fairy Caller อ่า เป็นเหมือนตะเกียงเลยนะครับผม ตะเกียงเรียกยักษ์แต่อันนี้ไม่ใช่ครับผม อันนี้คือตะเกียงเรียก fairy นั่นเอง ถ้าเราถือตะเกียงนี้แล้วจิ้มที่หน้าจอหนึ่งครั้งครับผม มันจะทำการเรียก fairy ออกมา และให้เราไปตามหานั่นเอง ถ้าเราตามหา fairy ตัวนี้เจอเนี่ยผม เขาก็จะบินไปที่สวนและสร้างสถานะ glimmering ให้กับผลไม้ของเรา หรือเอาเก็บไว้ craft ไอเทมอย่างอื่นก็ได้เหมือนกันครับผม แต่พี่แนะนำเอาไว้ craft ไอเทมอย่างอื่นดีกว่า เพราะว่ามันจะได้คุ้มกว่านะครับผม ถัดมาก็คือ Fairy Power Extender นั่นเองครับผม ไอเทมนี้จะช่วยให้ Fairy Wave เนี่ยมีเวลาเพิ่มขึ้น ห้า นาที Fairy Wave ก็คือทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมง จะมีกิจกรรม Fairy บินออกมาใช่ไหม ถ้าเราใช้ไอเทมนี้จะทำให้ Fairy บินออกมาเพิ่มขึ้น ห้า นาทีครับผม แต่ว่าไอเทมนี้ก็ใช้ในการ craft ไอเทมอย่างอื่นได้ด้วยเช่นกัน และนี่ก็คือ Fairy Summoner ครับผม ไอเทมชิ้นนี้จะเป็นการเรียก Fairy ออกมาจากต้นไม้ แล้วก็มาตอมผลไม้ของเราให้ติดสถานะ Glimmering ครับผมคล้ายๆกิจกรรมเลย อันนี้คือไม่ต้องรอทุกๆหนึ่งชั่วโมงก็สามารถใช้ได้ พี่ยกตัวอย่างตัวนี้ พี่กดใช้ปุ๊บมันก็มี fairy มาตอมนะครับผม ต้นไม้ให้กับเรา แต่ตอนนี้คือต้นไม้ของพี่อ่ะมันติดสถานะ Glimmering ทั้งหมดเลยนะครับผม มันก็เลยไม่มาตอมนั่นเองนะ ก็จะประมาณนี้แหละสำหรับไอเทม Summoner Fairy นะครับผม มาทีนี้หมดแล้วครับผมสำหรับอัปเดต เดี๋ยวพี่จะมาทดสอบเปิดกล่องนะว่ามันจะได้ phoenix หรือเปล่านะผม หนึ่งเปอร์เซ็นต์มาพร้อมแล้วซัดเลยครับผม ตอนนี้คือมีอยู่ สามสิบห้ากล่องนะ มาดูกันว่า สามสิบห้ากล่องเนี่ย พี่จะได้หรือเปล่านะผมสุดหล่อสุดเท่สุดเกลของไอ้ยังไม่มานะครับผมตอนนี้โอ้โหเห็ดมาก่อนเลยโอ้โหยังไงครับผมกดคลิกรัวๆคลิกรัวๆโอ้โหผลอะไรไม่รู้ มา ก็ยังไม่ได้นะผมจังหวะนี้ยังไงอุ้ยมาอีกแล้วผม คาดีดาวโอ้โหสัตว์เลี้ยง uncommon นะครับผมไปกันต่ออย่างวันนี้ยังไงขอหน่อยครับผมเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วครับผม phoenix ครับผมโอ้โหดีวายหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอ้โห อะไรวะเนี่ยโอ้โห มาแล้วครับเป็นไงครับโอ้โหเป็นไงโคตรสวยอะครับนั่นนอนโอ้ย ได้มาก่อนแล้วครับผมหนึ่งตัวจังหวะนี้มายังเหลือกล่องอีกนะเหลืออีกสิบสองกล่องนะ เดี๋ยวพี่เปิดให้หมดเลยนะผมสองกล่องนี้มาดูกันว่าเราจะได้เพิ่มมาจากหนึ่งตัวเออเปล่า จัดไหมครับผมจัดไหมครับผมเอ้ย ไอ้เบลบัตร <laughs> กล่องสุดท้ายว่ายังไงครับผมจังหวะนี้ขออีกสักตัวอุ้ยโอ้ผ่านหน้าแวบๆไปว่ะไอ้เบลบัตรอีกแล้วครับผม โอเคสามสิบห้ากล่องได้มาหนึ่งตัวก็ถือว่าได้อยู่นะพี่ว่าไม่ถึงกับเกลือนะครับผมก็ประมาณเท่านี้นะผมสำหรับคลิปวิดีโออัปเดต growagarden วันเสาร์นี้ถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้าไปแล้วครับผม